นักท่องเที่ยวที่ด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาต่างก็ปลื้มใจนะคะหลังจากที่ได้มีการยกเว้นเรื่องของการยื่นแบบตม.6 ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันแรกของการยกเว้นการยื่นแบบตม.6 นะคะที่ด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นการชั่วคราวค่ะในช่วงระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ซึ่งก็เป็นการตรงกับช่วงฤดูกาลของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียค่ะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านทางด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะก็ เมื่อวานนี้ค่ะเขาก็มีนักท่องเที่ยวค่ะชาวมาเลเซียนะคะเดินทางเข้ามาสแตมป์บัตรค่ะเป็นการสแตมป์ตากับตม.นะคะเพื่อที่จะเดินทางเข้าประเทศอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่เข้ามาโดยรถยนต์ส่วนบุคคลแล้วก็ทัวร์กรุ๊ปเล็กค่ะเนื่องจากว่าเป็นการเดินทางในช่วงของวันธรรมดาส่วนในวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะก็จะเป็นทัวร์ในกรุ๊ปใหญ่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนะคะเดินทางมาประมาณ 8,000 คนค่ะสำหรับการยกเว้นรายการตามแบบรายการของคนต่างด้าวซึ่งเดินทางเข้ามาในหรือออกไปนอกราชอาณาจักรหรือที่เรียกกันว่าแบบตม.6 เป็นการชั่วคราวในครั้งนี้เป็นไปตามมติความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะทำให้การดำเนินขั้นตอนในบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองเป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้นและจะเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยลดความแออัดบริเวณหน้าด่านค่ะโดยการกรอกแบบตม.6 ของนักท่องเที่ยวในแต่ละครั้งนะคะต้องกรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์มือถือวันเดือนปีเกิดอาชีพวัตถุประสงค์ของการเดินทางเลขที่หนังสือเดินทางค่ะรวมไปถึงระยะเวลาในการพำนักแล้วก็อีกหลากหลายรายการค่ะซึ่งก็ทำให้นักท่องเที่ยวต้องใช้ระยะเวลานานในการรอคิวเพื่อที่จะผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาค่ะ
ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียรายหนึ่งครับ บอกว่าตนเองเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นประจำ เนื่องจากมีเพื่อนอาศัยอยู่ในจังหวัดสงขลา ซึ่งการที่รัฐบาลมีการยกเว้นแบบตม.6 หรือที่นักท่องเที่ยวเรียกว่า White Card ในการผ่านพรมแดนสะเดา ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้มาก และอยากให้มีการนำไปใช้ในด่านพรมแดนอื่น ๆ ด้วย ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวอีกรายบอกเช่นเดียวกันว่าขอบคุณรัฐบาลไทยที่ทำนโยบายลักษณะนี้ออกมา ซึ่งทำให้เดินทางได้สะดวกมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาการกรอกเอกสารแบบตม.6 ถึงแม้รายละเอียดจะไม่มากนัก แต่ก็ต้องใช้เวลาในการเข้าคิวเพื่อรอกรอกเอกสารค่อนข้างนาน และมาในวันนี้มีการลดขั้นตอนลง สามารถช่วยให้ระยะเวลาการตรวจคนเข้าเมืองลดลงไปได้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ
So many time I come to Thailand visit our friend. And this time I want to thank to your government because you know white card very very convenient. No white card, no very convenient.
Very convenient, very convenient.
Because we want if come here next last time we must fill the white card. So difficult. Thank very much to your government. No white card. I hope in Padang Besar, in Bang Prakok, Wang Prachan, no white card also.
Also no white card.
Also no white card.
So I think because when we're using the white card, it's quite difficult for the Malaysian and the Thailand itself. Time to fill in is about 1 hour, 30 minutes. We take time and then because we have to queue. And then we have to queue too long because we fill up the white card. So I think we easy to go to the Thai without we fill in the white card itself lah. So based on the white card, I think it's a good, I mean good together with the both, and then we can sustainability of the nature that we can sustain of the all the papers itself lah. So that's all from I think from Malaysia itself. And thank you so much for the impressive from the useful of paper. And now it's easy for us. So we just bring the passport and then just enter the Thailand.